นักร้องดังช็อกตาตั้งย้อนเล่าวันที่น้องสาวโดนเรียกค่าไถ่3 ล้าน คู่พี่น้องวงการเพลงลูกทุ่งฮายอาภาพรและแหวดศรีนครสวรรค์ที่วันนี้ควงแขนกันมาเปิดใจครั้งแรก ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ย้อนเล่ากลับไปช่วงถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่3 ล้าน ฮายเล่าว่าน้องสาวเคยโดนลักพาตัวเป็นข่าวตอนนั้นอายุช่วง 15 ปี และฝ่ายที่โทรมาสำเนียงพูดเหมือนคนที่เรารู้จักบอกว่าน้องสาวพี่ฮายอยู่กับผม ถ้าอยากได้ตัวน้องสาวกลับไปครบ 32 ประการต้องเอาเงินมา 3 ล้าน และนัดวันวาลาเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี ฮายยังบอกด้วยว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงิน แต่หลังจากวางสายก็ไปธนาคารทันทีและได้เข้าแจ้งความจนวุ่นวายไปหมดเรื่องมันจบเพราะน้องสาวโทรกลับมาโวยวายชุดใหญ่บอกว่าถูกจับตัวมาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน มีแต่ทุ่งนาเต็มไปหมดและถูกมัดตาไว้ด้วยสุดท้ายไปโผล่อยู่ที่มีนบุรีกลางทุ่งนา สุดท้ายได้ตำรวจไปรับตัวกลับมาอย่างปลอดภัย